ปฏิทินทางการเมืองที่ถูกเปิดเผยโดย ห้า องค์กรตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวทำให้เกิดความคาดหมายว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นปีแห่งการปฏิรูปประเทศ ขณะเดียวกันยังเกิดความคาดหวังที่จะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายของไทย วันนี้ Amarin Newsnight สนทนากับศาสตราจารย์กิตติคุณเทียนฉาย กีระนันทน์ ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติค่ะ ท่านอาจารย์เทียนฉายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผ่านก้าวแรก หกสิบ วัน ซึ่งทางสปช.ส่งมอบกรอบการยกร่างรัฐธรรมนูญให้กรรมาธิการไปแล้วนะคะ
ครับ
อาจารย์ก็พูดเหมือนกันว่าก้าวต่อไปเป็นก้าวที่หนักแล้วก็รู้สึกหนักใจ
ครับ
อะไรคืออุปสรรคที่สำคัญที่อาจจะทำให้การปฏิรูปไม่สำเร็จคะอาจารย์
เหตุที่จะทำให้ปฏิรูปไม่สำเร็จเนี่ย มันคงมีหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลักๆเนี่ย น่าจะมาจาก สองสาม ประเด็นเท่านั้นแหละ ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยก็คือ เรื่องของ ความเข้าใจซะก่อนแล้วก็ความร่วมมือความร่วมแรงร่วมใจของประชาชน คือการปฏิรูปใดๆเนี่ยมันหมายถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ ไปในทางที่ดีขึ้นหรือให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น การทำเช่นนั้นเนี่ยมันแปลว่า น่าจะมีบางอย่างหายไปและบางอย่างเกิดขึ้นใหม่ น่าจะมีบางคนบางกลุ่มเสียประโยชน์บางอย่าง แล้วจะมีคนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์อีกบางอย่าง กรณีเช่นนี้แหละครับที่อาจจะกระทบในเรื่องของความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ประเด็นที่สองก็คือ ใน ความความซับซ้อนของประเด็นที่ต้องปฏิรูปนะครับหลากหลายประเด็นที่เราคิดอยู่ขณะนี้เนี่ยเราพบว่าบางประเด็นบางเรื่องเนี่ยที่ต้องการปฏิรูปนั้นเนี่ยมันเกิดจากปัญหาที่สะสม แล้วก็ซับซ้อน มันไม่ใช่ปัญหาเดียว เพราะฉะนั้นการที่จะปรับปรุงแก้ไขประเด็นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยคงต้องอาศัย เวลาด้วยประการหนึ่งอาศัยความละเอียดรอบคอบในการที่ต้องแก้ปมต่างๆเหล่านั้นที่สำคัญคือ เราต้องแน่ใจว่าแก้ปัญหาหนึ่งไปแล้วปฏิรูปไปแล้วเนี่ยไม่นำไปสู่ปัญหาใหม่ของชาติครับ
หัวใจแห่งความสำเร็จก็อยู่ที่การมีส่วนร่วมแล้วก็เปิดรับฟังความคิดเห็น
ใช่ครับ
ในสถานการณ์อย่างนี้ทหารฟังความคิดเห็นต่างได้หรือยังคะอาจารย์
เอ่อเท่าที่ผมสัมผัสอยู่เขาฟัง แล้วก็ฟังได้
ได้ยินด้วยไหมคะ
แล้วก็ฟังได้ดีได้ยิน
ได้ยินนะคะ
ผมผมเองเท่าที่สัมผัสเนี่ยไม่เห็นว่ายังเป็นปัญหา
ค่ะ
นะครับในกระบวนการ มีความไม่เข้าใจบางส่วนบางตอนแต่ว่าเมื่อทำความเข้าใจแล้วปรากฏเป็นความเข้าใจที่ดีและถูกต้อง จะเห็นเลยว่าในบรรยากาศที่จะมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกหรือมีกรอบบังคับอะไรก็ตามทีไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการแสดงความเห็นเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ทุกสิ่งอย่างที่ทางสปช.และก็กรรมาธิการยกร่างกำลังทำนะคะก็เพื่อให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูป
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ทำให้การยึดอำนาจเสียของอาจารย์ช่วยนิยามให้นิดนึงค่ะว่าคำว่ายึดอำนาจไม่เสียของค่ะต้องออกแบบรัฐธรรมนูญเป็นเป็นอย่างไรคะอาจารย์
ครับ เมื่อมีการ ยึดอำนาจกัน แล้วก็ต้อง ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้ในขณะนั้นไปเนี่ยแล้วออกแบบกันใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันพิสูจน์อยู่หรือมันบ่งชี้อยู่ สองสาม เรื่องคือหนึ่งเกิดปัญหาวิกฤตขึ้นแล้วในประเทศ
ค่ะ
นะครับปัญหาวิกฤตนั้นก็แล้วแต่จะอธิบาย
อืม
ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นปัญหาวิกฤตที่เกิดจากความแตกแยก ขาดสามัคคีของผู้คนในความเห็นเป็นหลายกลุ่ม เรื่องที่สองก็คือรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ในขณะนั้นเนี่ย ไม่พอเหมาะที่จะใช้ในการบริหารจัดการประเทศเพราะว่าเมื่อมีการแตกความสามัคคีมีความแตกแยกในทางความคิดจนเกิดการขาดความปรองดองและถึงจะใช้กำลังกันแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญเองไม่สามารถจะกำกับ ให้ประเทศชาติกลับมาสู่ภาวะปกติได้
ค่ะ
วันด้วยเหตุดังนี้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็คงต้องไปแก้เจตนารมณ์ตรงนั้นน่ะ
อาจารย์คาดหวังไหมคะว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ยี่สิบที่กำลังร่างกันอยู่เนี่ยค่ะจะเป็นฉบับสุดท้ายของประเทศ
จริงๆแล้วนี่คำถามเป็นคำถามที่ยากที่สุดที่ผมเคยตอบมา
นะคะ
คำถามนี่ง่ายนะแต่ว่า ถ้าจะตอบจากบทเรียนประวัติศาสตร์ มันไม่น่าจะเป็นฉบับสุดท้าย เพราะว่ามันมีสิบเก้าได้ยี่สิบได้มันก็มียี่สิบเอ็ดได้ ถ้าพูดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพูดในฐานะที่ทำหน้าที่ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติและด้วยความหวังในอุดมคติจริงๆที่เราตั้งอกตั้งใจทำกันเวลานี้เนี่ย เราคิดว่าถ้าเราได้รัฐธรรมนูญฉบับที่พอเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจสังคมของเราเวลานี้แล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นคำตอบ สุดท้าย ที่พอเหมาะแล้วกับประเทศไทยวันนี้แล้วรองรับอนาคต ไม่ไกลจากนี้ข้างหน้า ผมใช้เขาไม่ไกลจากนี้ข้างหน้าเพราะว่า ถ้ารัฐธรรมนูญนี้พอเหมาะ รัฐธรรมนูญนี้ก็จะเปิดช่องให้สามารถจะมีการปรับปรุงแก้ไขในวิถีทางที่ถูกต้องได้ ให้มันไปพอเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจสังคมเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ห่างออกไป ด้วยเหตุนี้การความขัดแย้งรุนแรงใดๆเนี่ยมันน่าจะต้องสามารถแก้ไขให้ดีขึ้นได้หรือให้สลายไปได้เนี่ย โดยตัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้เอง ผมคิดว่าถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ
คือถือว่าเป็นเดิมพันครั้งสำคัญของประเทศค่ะ
ก็เป็นเดิมพันใช่ครับ
แล้วแฝดอิน-จันคือสปช.กับกรรมาธิการค่ะเดิมพันที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเรื่องนี้คืออะไรคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ถ้าดูจากรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเนี่ยก็อยู่ที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ยี่สิบนี่แหละครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าโดยบทบัญญัติแล้วเนี่ย คือขอบคุณท่านอาจารย์วรศักดิ์ที่ใช้คำว่าแฝดอิน-จันให้เห็นเลยว่า มันไม่ใช่แฝดปกติแต่แฝดตัวติดกัน
ค่ะ
เพราะเมื่อร่างกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องส่งมาให้สภาปฏิรูปแห่งชาติเห็นชอบ แล้วถ้าสภาปฏิรูปแห่งชาติเกิดไม่เห็นชอบเนี่ยก็เป็นอันว่าจบทั้งคู่ ครับ
ตอนนี้นอกจากเป็นแฝดอิน-จันยังลงอยู่ในเรือลำเดียวกันของแป๊ะด้วยค่ะ
ใช่ครับ
สุดท้ายคือจะพาแป๊ะไปส่งที่ฝั่งหรือว่าแป๊ะจะอยู่ตรงไหนคะหลังรัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมา
เอ่อก็ต้องพาแป๊ะถึงฝั่งแหละครับ
ค่ะแป๊ะจะแปลงสภาพเป็นกรรมกรรมการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไหมคะ
ผมผมมองว่าแป๊ะที่ว่านี้คือคนไทยหกสิบห้าล้านคนนะครับ
อืมไม่ใช่คสชนะคะ
ไม่ใช่คสชครับ
ค่ะ
เรากำลังพาคนไทยทั้งประเทศ ไปสู่ฝั่ง ที่สามารถจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความสุขมีความร่มเย็นเป็นสุขและอยู่ด้วยกันหกสิบห้าล้านคนเนี่ยอย่างอย่างปรองดองสมานฉันท์แล้วก็ไปข้างหน้าด้วยดี นะครับ
การปฏิรูปไม่ใช่การปฏิวัติจึงไม่อาจสำเร็จลงได้ด้วยคนเพียงฝ่ายเดียวสิ่งสำคัญคือต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนเห็นต่างทุกขั้วทุกสีได้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์เทียนฉายมากค่ะ
สวัสดีครับ